โอเควันนี้ นะรวมคุณโอม อันนี้รวมคุณเก่งนะคลิกนาวไว้แล้ว เนี่ยวันนี้นะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาตมาต่ออาตมาเป็นเรื่องใหญ่นะอาตมาใหญ่มากนะ วันนี้ต่อเรื่องอาตมาอีก ระบบที่อ่านอาตมาเที่ยวนี้เป็นเรื่องเริ่มมาผูกพันเรื่องเสาละ วันนี้จะเริ่มเข้าเรื่องเสาละ เสาอาตมาตัวแรกอันนี้ของคุณเก่งเนี่ย อาตมาตัวแรก เอาตัวของอาตมาเองเลขหนึ่งเนี่ย อ่านในเสาอาตมาที่ได้ไหมได้ เอาภูมิเปลือกอะ ย้อนกลับมาอ่านในเสานี้ได้ไหมเพียงแต่ว่ามันเป็นภูมิเปลือกที่ตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเราอ่านจากเสาอาศัย มันให้ผล ไม่ชัดไม่จัดแจ้ง ควรจะเอาตัวอาตมาตัวนี้แหละ อ่านจากเสาครู เพราะฉะนั้นคนไหนที่ได้เลขอาตมาหนึ่งหนึ่งก็ต้องทุกขังตัวเอง นี่นี่ต้องจำตรงนี้แหละนะเนี่ยหนึ่งทุกขังตัวเองละรู้เลยหนึ่งทุกขังตัวเอง แล้วดันเป็นกาลกินีด้วย กาลกินีวันเกิดเพราะนั้นเกิดมาชาตินี้ทั้งชาติแหละ จะทำให้ตัวเองทุกข์ ทุกข์หาทุกข์ด้วยเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็ศักดิ์ศรีไงเกียรติยศศักดิ์ศรีมันก็ทุกข์เรื่องนี้เอาหาบทไว้ว่าไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งนะทุกขังตัวเองครบนะมาหาบทว่าไงนี่ สองเด้งเลย เห็นไหม สองเด้งเลยนะสองเด้งนะเด้งแรกก็ที่ว่ามันทุกขังตัวเองโดยธรรมชาติของเสา ทุกขังตัวที่สองนี่ อยู่ที่พังคะด้วยนะเพราะฉะนั้น มันก็เหนื่อยสองแรงอ่ะแต่เหนื่อยแบบนี้ดี พังคะเนี่ย มันจะต้องไปราชา มิติที่สองอ่ะนี่หว่า แรงเอื้อมมันต้องไปราชาครับคุณเอ๋ย มันจะขนขวายของมันเองเพื่อความมั่นคงเป็นปึกแผ่นของมันเองขึ้นมาที่ไปราชาให้ได้ ทีนี้มันก็ต้องดูว่าราชาสวยไหม อ่ะของคุณโอมเสาอาตมา เจ็ดเจ็ดมันก็กลายมาเป็นเบียด เรายังไม่อ่านเสาอาศัยทางนี้นะ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ตัวอื่นมากระทบมันเกิดขึ้นจากวันเกิดเขาอะ สังขารปรุงแต่งก่อนสังขารปรุงแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยดาวสามเอเอเอโทษดาว วันเกิดเขาอะมาปรุงแต่งพวกมันเอามา เรื่องของมัน แต่เราต้องการดูตัวอาตมาจริงๆก่อนนะเราจะไม่พูดถึงเหตุการณ์อื่นนะอย่าเพิ่งนะ เอาตัวเนี้ยเจ็ดมันเบียดตัวเองเห็นไหมคนเจ็ดเนี่ย เบียดตัวเองคือยังไง ก็มันลบเล้า จิตอารมณ์ตัวเองแหละเบียดตัวเองลบเล้าจิตอารมณ์ตัวเองลบเล้าเรื่องอะไรล่ะเจ็ด นะ เอาไปชนสามก่อนได้ไหมอ่าอย่าพึ่งเราถึงบอกอย่าพึ่งเอาเข้ามหาบทก่อน มันลบเล้าตัวเองนี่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  ปูเตะ นะ อยู่ไม่สุขละเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายปรับปรุงโอ้ยอะไรสารพัดน่ะเนี่ยปูติ ปรับปรุงเพื่ออะไรเนี่ยถ้าอย่างนี้ปรับปรุงแล้วปรับปรุงเพื่ออะไรมันก็ต้องอ่านมิติที่สองนี่ไง แน่ธงชัยครับให้ประสบความสำเร็จมีเกียรติยศชื่อเสียง มีอะไรอีกเอ้าแค่นี้เหรอไม่ใช่เข้ามาในนี้เอาดูกรรมเก่าวิบากกรรมเก่าสามแถวบนเห็นเลยนี่ไง พนังอาชีพการงานที่จะเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา นี่เห็นไหมเป็นปัตตนิอีกอ้าวมีความสุข ปัตตนิมีความสุขมีครอบครัวที่ดีมีสาภรรยาสามีก็ได้แล้วแต่ ที่ดีเนี่ยก็คิดขึ้นมาเนี่ย แล้วเป็นยังไงเป็นมรณะนะเป็นมรณะก็แสดงว่าอะไร ชีวิตก็คลุมเครืออยู่ ไม่รู้จะเอายังไงดีก็แรก แรกเริ่มเขาเรียกแรกเริ่มเอายังไงดีเพราะมรณะแต่มรณะตัวนี้ไม่ได้ใหญ่ นะไม่ใช่มรณะมหาบท นะมรณะตัวนี้ก็มันก็อยู่เป็นครั้งคราว แล้วมันก็เปลี่ยนผันไป มรณะแล้วก็อันนั้นใหม่พฤติกรรมแล้วก็ปรับปรุงใหม่ทำใหม่ทำใหม่หาไปเดี๋ยวก็หายมรณะพอหายมรณะก็ปาฏิหาริย์เกิดและอย่างนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่า ธงชัยอย่างเดียวไม่พอ อย่างเดียวไม่พออยากเก่งด้วยอยากมีปาฏิหาริย์ อยากจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ขึ้นมา เพื่อเสริมความเก่งของตัวเองความดังของตัวเองก็ได้นี่เอง วันเกิดเขาอะไล่มาเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ มหายนายาติอีก แก้ปัญหา เนี่ยเรียนรู้ แกนนี้ทั้งหมดนี่เป็นแกนของการแก้ปัญหาและการเรียนรู้นะ เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะ อย่างนี้ยิ่งเรียนรู้ยิ่งแก้ปัญหาจะยิ่งฉลาดเนี่ย มหายนะเนี่ย สิ่งที่มันคับแคบขยายมันออกขึ้นมา แล้วมันก็กว้างขวางขึ้นโดยดาวห้า ดาวห้าดาวคุณธรรมอยู่แล้วดาวแห่งโชคลาภเนี่ย ยาติสิ่งที่จะมาผูกพันกับเรา มาแวดล้อมเราทั้งหมด ญาติก็ได้แล้วทายหยาบหยาบญาติก็ได้ อันนั้นมันอยากไป นะ เอามันชีวิตจริงๆเนี่ยคุณผูกพันเรื่องพวกนี้แหละที่จะมาแก้ปัญหาแล้วต่อไปคุณก็จะประสบความสำเร็จในนี้เพราะมันมันอยู่ในแกนของการแก้ปัญหาในมหาอินะแต่อินะอะไรนี่นะสัจจะนี่ไงปฏิภาณตระหนักเขาเรียกว่าตระหนัก นะพุ่งแถมอันนึงเมื่อกี้ลืมอันนึงนะคืออะไร วันเกิดเขาอะไล่มาเนี่ยมันต้องอ่านวิธีธาตุมันอยู่นี้ อ่านขันธ์อะไรทีนี้ ขันมันอยู่นี้นี่ ถึง นะวิธีธาตุมา อ่านแกนมาตาเห็นไหม แกนมาตาก็ต้องรับผิดชอบ มิติที่สองมีความรับผิดชอบ เนี่ยตัวอาตมานี่มีความรับผิดชอบ แกน รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองอาตมาไงวาสนาไง เนี่ยวาสนานะนี่ แล้วตรงไง มาสรุปที่ ขันธ์ สภาพแวดล้อมสภาพทุกอย่างที่เป็นจะเป็นของเรา มันอยู่ในแกนทนังอีก เห็นไหมนี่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  ก็จะประสบความสำเร็จแหละนี่ไงเกียรติยศชื่อเสียงทั้งหลายก็จะมานี่ออกมาแล้ว อ่านชีวิตของคนเก่งที่ไม่ได้อ่านอีกสองฐานนะนะ เลขหนึ่ง เนี่ยอาตมาเลขหนึ่งนะ เอาหนึ่งมา แรงเอื้อมนะอ่าทีนี้เราดูแรงเอื้อมนะหนึ่งก็มาหกแล้วก็หกมาอ่านแถวนี้เลย ตกนี่เหมือนกัน มาตา ความรับผิดชอบของเราเอง แกมาตาก็ต้องรับผิดชอบ มิติที่สองมีความรับผิดชอบ เนี่ย จะเป็นยังไงก็อยู่ที่เรารับผิดชอบเนี่ยมาตาในแกนเนี่ย ความรับผิดชอบ เอาใจใส่ยังไงอยู่ที่นี่ หกแถวนี้อยู่ไหน ตัวเราเองเลยเห็นไหม เนี่ย สภาพทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นตัวเราเท่านั้น มีคนทำ รับผิดชอบดีโอเค ทำ สิ่งไหนที่เป็นพยายาเสียหายอะไรเนี่ย เนี่ยแก้เนี่ยเรียนรู้ไปมหาอินะปรับปรุงไปทั้งหลายพวกต่อไปมันก็อยู่ที่เราเราจะให้มันคงมั่นคงแน่นอนเพราะมันเป็นราชาเนี่ยโตของมันเนี่ยที่ว่าเนี่ย โอเค อย่างนี้คือการอ่านอาตมาโดยตัวปูนเปลือกของมัน และตัวปูนเปลือกมันเนี่ย วันนั้นเราก็ไม่ได้พูดถึงเท้าความถึงของพลังจิตด้วย เช่นเดียวกัน เสาพลังกิจนี่ก็เช่นเดียวกันนะแต่นี่ว่า เขาเรียกว่า ใช้ปีทั้งหมดเนี่ยเข้า มหาบทเลย ทีนี้มหาบทนี่คนเกิดปีนี้มันเยอะมาก เวลามันได้ดีก็ได้ดีหมดหรือ เวลาไม่ดีก็ไม่ดีหมดหรือไม่ใช่ เพราะนั้นถึงว่าถ้ามันไม่ได้ผูกพันเสา มันอยากไป นี่นี่ถ้าทายตรงนี้ก็ได้ ก็ออกมาทางนี้นะทีนี้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอดีตกรรมไปแล้ว พออดีตกรรมไปแล้วเนี่ยแล้วก็มันก็มองไม่เห็นมันเป็นนามธรรม เนี่ยนะอ่านได้ไหมอ่านได้เนี่ยเนี่ย สาม เอาสามไปดูตรงนี้เลย ตำแหน่งเหน็บเล็ก นะเหน็บเล็กอ่ะสามว่าไงนี่ก็อาชีพการงานนี่ของใครของคุณเก่งอ่ะอาชีพการงานอยู่ละต้องดิ้นรนละหยุดไม่ได้ละเนี่ย เพราะ เป็นช่วงท้องคุณเอ๋ยคุณจะต้องทำมาหากิน เนี่ยไปยังไงนะแต่ว่านี่มันเนื่องถึงนี้ด้วยทั้งจิตอารมณ์ไปด้วยกันหมด ทั้งสมองความคิดจิตอารมณ์ไปด้วยกัน นะไปด้วยกันเลยนี่แก้ปัญหาดีสุภาพโอเคนะหมาอุปถัมภ์อัตตาโอเคใช้ได้ทีเดียวสาม แต่ว่าสามมันจะต้องลงมาหนึ่ง ไอ้ตัวหนึ่ง มันดันเป็นพังคะ โอ้โหมันก็โดนบีบคั้น นี่ไง
กว่า
กรรมเก่า
กว่าจะไปถึงความสำเร็จอีก
อืม โดนบีบคั้นที่จนอืมมันเอาซะหนัก คนไหนไม่ลองมาเจอแบบเราก็ไม่รู้นะมาเจอแบบเราถึงรู้เออฮะนี่ถ้าไม่มีบุญเก่าโอ้โหบางคนมันดิ้นที่มัน นะฮะถ้ามีบุญเก่าโอ้มันขึ้นขึ้นไป ตัวบารมีขึ้นไปเป็นหกนะ นี่นะนี่ลักษณะอ่านจากตรงนี้ก็อ่านได้ อ่านพุ่มเปลือก นะอ่านพุ่มเปลือกแต่พุ่มเปลือกอย่างที่บอกอย่าไปอ่านเสา อาศัยก่อนนะอ่านน้อยไหนก็คนละรสชาติแล้วมันไปเป๋เลย เป๋จริงๆไม่งั้นอาจารย์จะโดนจะสอนได้ไงว่าห้านี่ทุกขังตัวเอง เจ็ดเบียดตัวเอง หนึ่งก็ทุกขังตัวเอง เป็นตั้งปุ๊บรู้เลยเป็นยังไงเลย พาราหูครับปุ๊บทำผู้หญิงผู้ชายมีปัญหาเรื่องความรักทั้งนั้น ปัญหาบางคนปัญหาดีปัญหาดียังไงไปมีกงมีกิ๊ก
อืม ได้เพิ่ม
เออได้เพิ่มก็มีแต่บางคนทุกข์ อ้าวมันปัญหามันมีทั้งดีทั้งร้าย ไม่บอกว่ามีปัญหาแล้วไม่ดีไม่ใช่มันดีกับร้ายก็มีคนแล้วแล้วแต่คุณทำบุญทำบาปอะไรมาเมื่อ นะนี่ทีนี้อ่านดูของคุณ อ่านี่ทีนี้อ่าดูของคุณ คุณโอมอ่ะ นี่เหมือนกันสามนี่เหมือนกัน เล็กเล็ก พอเล็กเล็กตัวนี้ปุ๊บเนี่ยแต่มันดีตรงนี้ที่ว่าอะไร อ้าวสามตัวนี้มันอยู่ไหนอธิบดี อธิบดีลงมาเจอขุมทรัพย์ เหนื่อยดิ้นรนอ่ะไม่ใช่เหนื่อยพูดอย่างนี้ดีกว่าดิ้นรนดิ้นรนมาก ดิ้นรนมากดิ้นรนเอาอะไรล่ะนี่หนึ่งไงก็มหาโภคะแต่สามมันเป็นมหาสิทธิโชคอยู่นี่ตัวนี้อยู่เนี่ยมันช่วย จากกรรมเก่าเนี่ยโอเคเห็นไหมนี่มันสวย นี่นี่เราก็ดูไปกันเนี่ยกรรมเก่ามันสวยอ่ะ เนี่ย นะ กรรมใหม่ก็สวยอีกสามถึงสวยมาก แล้วเอามาเจอนี่อีก อธิบดีอีกโอเคชั้นสูงลงมาเจอขุมทรัพย์อ่ะตรงนี้แหละพาอกลงมา พาอกอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปหวังร้อยแค่นั้นเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าไปหวังมันเอาค่ะนั่นนะทำไปได้ไหนก็เก็บเข้ามาก่อนแล้วก็ แล้วก็ดิ้นรนต่อไปทำเข้าไป แล้วที่ที่สุดถ้าเราจะอ่านถึง บารมีก็ดาวหก พังคะไงถึงเวลาหนึ่ง มันจะตัน พังคะมันสุดมาไง สุดมันแล้วอ่าสุดมันแล้วมันจะตัน การโดนบีบคั้นนะบีบคั้นจากอะไรนี่ไงก็ต้องอ่านหกหกก็บีบคั้นก็อ่านไปสิ หกก็บีบคั้นก็อ่านไปสิ ไอ้ความคิดเราเองอะไร นี่ไง บารมีปิตาเนี่ยบารมีของเราเองนั่นแหละตนุด้วยเห็นไหมจิตอารมณ์เราด้วย ในการแก้ปัญหาอยู่ตรงนี้ ถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะตันตัวนี้ เนี่ยเป็นมหาโจรภริยาสิ่งที่คุณได้มาจะโดนบีบคั้นด้วยเนี่ยมีอิทธิพลต่อเรา จะรวมถึงภรรยาลูกเต้าครอบครัวก็ได้หรือเป็นสิ่งที่คุณแสวงหาก็ได้ เราสุขนะเพราะฉะนั้น และแก้ยังไงเออนี่ต่างหากที่สำคัญ จะแก้ยังไงต่างหากในชีวิตถ้าแก้แบบเทพอาจารย์ก็ สะดวกบูชาไป แต่ถ้าแก้แบบพุทธดีกว่าเยอะดีกว่าอย่างไรสมมติอย่างเงี้ย เจอพวกนี้ เฮ้ย ดาวศุกร์มันทานบารมี มันทำทานเด้ ให้หม้อเงินหม้อทองของเรามันใหญ่ขึ้น ทานบารมีมันก็ขยายหม้อเงินหม้อทองเราอะนะหม้อเงินทองเป็นตัวเราด้วยเห็นไหมตัวเราอาตมาเห็นไหม กระดุมพระเจ็ดกระดุมพระเห็นไหมเนี่ย ขยายตรงนี้ เราไปเอาตัวสุดท้าย ประธานสารสะเทือนและบารมีนี่ไง นี่กรรมเก่า เราก็ใช้ตัวนี้แหละเป็นตัว ขยาย ขยายให้คุณขยายไปยังไงขยายไปนี่เราพูดอย่างนี้ทานบารมีเลยคุณนี่คุณทำทานสิชาตินี้เกิดมาให้ทำทานสิ แล้วคุณจะเห็นปาฏิหาริย์มันเกิดนะนี่นี่ลักษณะเก่านะ ส่วนของกรรมใหม่ที่ว่าเอาตัว อาตมายิงล่ะ พอเราทำตรงนี้ต้องทำบางจิตก่อนนะ แก้วิบากกรรมเก่านะ เสร็จปุ๊บมันก็มาเจอ อาตมาละ เจ็ดเจ็ดยิงมา เจ็ดปุ๊บมันก็มาห้า มันก็มาเจอสาม เห็นไหม เจ็ดมาห้าแล้วก็มาสามอ้าวสามว่ายังไง สามมันสวยไงที่บอกไง สามมันสวยมันเป็นวิริยะบารมีอุตสาหะวิริยะบารมีคุณนี้ เพราะฉะนั้นเอ้ยขยันหมั่นเพียร หาเข้าไป ดาวแสวงหาอยู่นั่นไงดาวสามไงคุณแสวงหาเข้าไป เมื่อคุณแก้ทางด้านนั้นแล้วคุณแก้เรื่องทานบารมีไปแล้ว คุณก็มาแก้ทางด้านนี้ความคิดความอ่านของคุณ โครงการที่คุณอยากจะทำคุณจะแสวงหาอะไรก็ตาม วิริยะ เพียรให้พอ ความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะกล้าพูดอย่างนี้ได้ยิ่งชัดอย่างนี้ยิ่งแจ๋ว เนี่ย อุตตะทาสีทาสีก็คือโอกาสจังหวะที่มันจะเกิด เทียบเท่าวินาศนะ เป็นรอบๆด้วยเป็นจอบๆเป็นรอบๆด้วยแล้วเป็นมหาสิริโชคสักกะนี่คุณแสวงหาไปแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นรอคุณเลยนี่เพียงแต่มันอธิบดีคุณอย่าไปหวัง ได้ร้อยเต็มนั่นเอง เกินห้าสิบไปก็ happy ยิ้มแล้วสั่งสมมันบ่อยๆเข้า มันก็สำเร็จเอง นะนี่นี่คือการอ่านย้ำเข้ามา ทุกอย่างเข้ามาหาบทนะ ถ้าปูนเปลือกนะ
สมมติเราไปอ่านตัวสุดเราไม่อ่านตัวต้นตัวกลางไม่เอาเอาตัวปลาย
ไม่ได้ ไม่ได้
ตัวปลายคือเอาตัวบทสรุป
ไม่ได้อันนี้มันก็หยาบไง
ไม่ใช่หมายว่าตัวตัวที่จะสร้างบารมี
ก็เหมือนว่าเราทายผล เออเราไปทายตรงนั้นไปเลยบารมีไปเลยไง
เอาตัวสุดท้ายของที่บารมี
เออทายบารมีแต่ว่ามันก็ไม่เห็นชีวิตไง บางคนมันก็ฝัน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 เหมือนเหมือนในตำรายกตัวอย่างนะคนหนึ่งเกิดมาบอกว่าชีวิตจะเหนื่อยยาก นะลำบากอีกคนหนึ่งบอกว่าเอ้ยนี่จะตายในเศวตฉัตรเอาขนมาทายไง ไอ้นี่ก็รอมือรอเท้ารออยู่นั่นแหละแล้วเป็นหลังก็กลายเป็นกระจอกงอกง่อยขอทานแล้ววันหนึ่งก็ตายในใต้ร่มฉัตรพระราชาเสด็จมาพอดี เออมีคนกางร่มให้พอดีนี่ผมอ่านตำราในฝังใจจำจนเดี๋ยวนี้เลยเด็กๆเลยครับที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็ตายอยู่ในใต้ร่มฉัตรจริงๆด้วยแต่คนหนึ่งกลายเป็น กระดุมพี มีทรัพย์สมบัติเยอะแยะแต่หยุดไม่ได้ทำอยู่กลัวกลัวจน
อันนี้ถ้าเรามองกลับความจริงก็คือการสร้างบารมีเดิมไปเชื่อมมา
อืม ถูกต้อง
แต่เสาอาตมาคือตัวใหม่ที่เราเกิดมาแล้วเราก็ทำต่อ
ถูกต้องเลย แล้วเราทำต่อไปถ้าเราไม่รู้ไม่ได้ทำต่อ นี่ไงมันถึงบอกว่าเป็นอังคาวิชาธาตุที่มันจะมาช่วยเสริมให้เรารู้ว่าแล้วเราจะทำต่อได้ยังไง ให้มัน happy อันไหนไม่ดีกันละมันได้ลดลดออกไปเนี่ย นี่ไงสำคัญมากเลยนะ ระบบตัวนี้นี่เป็นอีกระบบหนึ่งนะ ระบบแค่ปูนเปลือกมาอ่านให้รู้ว่าคุณวิถีชีวิตจะไปยังไง นะแล้วถามว่าเอาแล้วเวลาคน วันเกิดเดียวกันกับคุณโอมวันเกิดเดียวกันคุณเก่งเนี่ย มันไม่เหมือนกันหมดหรือเข้าเขา ไม่เหมือน เพราะอย่างที่บอกยามเกิดเนี่ย เลิกยามมันต้องไปด้วยกันอีกตัวนี้จะมาระบุ ตัวที่สองตัวที่สามอะไร ครอบครัวที่คุณอยู่พ่อแม่ ที่เขาให้ พันธุกรรมเรามา จะเริ่มแยกความแตกต่างชัดขึ้นเลยว่าคุณมาจากไหน คุณรับอะไรจากแม่มาใช่ไหมก็เข้าไปเลยยิงกับดูของแม่เลยว่าเป็นอะไรของแม่แม่ถ่ายยีนอะไรมาให้เราพันธุกรรมทางกรรมเนี่ย นะถ้าเราเจอสองคนมาท่านมาเหมือนกันนะ ซึ่งผมตอบไม่ได้ตั้งกี่ปีแล้วว่าที่เขามาเรียนฟังเสียงอาจารย์เดิมเลย แต่ถ้าชีวิตเขาก็เหมือนตัวอย่างที่อาจารย์ดวงยก เหมือนเด็กเลยโอ้โหเหมือนกันหมดเลยแผนธาตุแต่คนหนึ่งอาจารย์บอกโอ้โหนี่มีบารมี ถ่ายเรื่องบารมีนี่แหละ สอนเรื่องบารมีถึงเที่ยวนั้นเราจะได้ดูตัวอย่างเขา นะเดี๋ยวไล่ไป เริ่มเริ่มเริ่มถึงจรเสวยผูกพันอันนี้มันแค่ยังยังแค่แค่ตัวอาตมาอยู่มันเรื่องใหญ่มันเลยต้องเอาให้ละเอียดชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลยแล้วทีนี้ ต่างกันตรงไหน กว่าจะมานี่ถ้าไม่ได้โปรแกรมเลยนะวันนั้นเขามาพอดี ก็ยังถามอยู่นะ มันเป็นอย่างนั้นลำบากจริงๆชีวิตนี้ลำบากจริงเจอผัวก็โอ้โห อันนั้นก็ผัวยกเว้นขี้เหล้า น่าดีมั้ย มีบารมียังไงมันต่างกันฟ้าดินน่ะมันแหมเที่ยวนี้จะแก้
ทีนี้ นั่นหมายถึงว่าสมมติว่าแผนภาพเหมือนกันอะไรเหมือนกันแต่วิถีชีวิตที่เขาใช้ สมมติว่าเขาไปสร้างสร้างเหตุปัจจัยเองโดยที่ไม่รู้เช่น
เออไอ้นั่นคือ
เป็นคนชอบทำทานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ไอ้ไอ้นั่นคือเราอธิบายแบบธรรมะแล้ว แต่ไอ้นี่คุณต้องอธิบายในแง่ของ
ให้ในในดวงนี่แหละในในแผนภาพนี้ในเสาเนี่ยอาจารย์สมมติว่าเสาเขาต้องสร้างทานบารมีแต่ตัวพฤติกรรมมนุษย์ตัวเองเป็นคนชอบไปทำทานแต่คนหนึ่งก็เสาเหมือนกันแต่พฤติกรรมมนุษย์ไม่ชอบ
อ่า อ่าอ่า ครับ ใช่
ก็จะเกิดทานได้
และอะไรเป็นคนบอกว่าตัวนี้เขาชอบไปทำทานอีกตัวหนึ่งคนไม่ชอบ เราต้องชี้แจงได้ไงถึงบอกว่าอันที่หนึ่งคุณก็ต้องดูยีนจากแม่ถ่ายพันธุกรรมมาให้คุณว่าไงพันธุกรรมเก่าคุณจะเห็นอันที่สองคุณจะดูอะไรล่ะ ขันธ์ มันจะมีขันธ์กับธาตุที่ไม่เหมือนกันอีก นี่ไงวันนั้นบอกโอ้ยขันธ์ธาตุและดิถีชี้เจตนาเกิด ตัวนี้มันจะระบุเลยยิงเข้ามาให้เห็นเลย นะ เปิดดูก่อนก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันคารังคาซังว่ะ เอาเปิดดูก่อนหน่อยเปิดดูก่อน มันคารังคาซังหัวใจ ดูก่อนดูก่อนนะ